ของข่าวเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 กันบ้างนะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 จะจัดการแข่งขัน 23 กันยายนจนถึง 8 ตุลาคมปีนี้แล้วนะคะ ณ เมืองหางโจวประเทศจีน ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ไทยเราจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักค่ะคุณผู้ชมโดยหนึ่งในเมนูอาหารที่ใช้เสิร์ฟในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นั้นก็คือ ปลานึ่งต้มยำสไตล์แบบไทยๆของเรานี่เองละค่ะ ซึ่งทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทยได้เผยแพร่ผ่าน Facebook ว่า ปลานึ่งต้มยำแบบไทยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเมนูอาหารที่ใช้เสิร์ฟในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 โดยเมนูต้มยำเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่เป็นความนิยมของนักท่องเที่ยวเลยนะคะ อีกทั้งก็ยังเป็นที่รู้จักแล้วก็ชื่นชอบของคนทั่วโลก โดยเฉพาะที่จีนเองซึ่งก็ได้รับความนิยมค่ะคุณผู้ชมมีการขายอย่างแพร่หลายทั้งในร้านอาหารไทยนะคะ แล้วก็ในรูปแบบของเครื่องปรุงสำเร็จรูปสำหรับทำต้มยำแบบไทยที่จีนก็มีขายด้วยคุณผู้ชม แล้วก็โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการที่ทางจีนเนี่ยเลือกเมนูปลานึ่งต้มยำแบบไทย เนื่องจากคนจีนรู้จักต้มยำกุ้งของไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ โดยร้านอาหารไทยเองรวมถึงร้านอาหารอื่นๆที่ไม่ใช่ร้านอาหารไทยโดยตรง ก็ต้องการที่จะสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆค่ะ จึงนำเครื่องปรุงแล้วก็รสชาติแบบต้มยำเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับเมนูอื่นๆนะคะ โดยเมนูปลานึ่งเนี่ยเป็นเมนูที่คนจีนชอบทานอยู่แล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมเขาก็เลยนำมาประยุกต์ โดยการนำเครื่องต้มยำมาปรุงเป็นน้ำซุปค่ะ แล้วก็ราดลงไปบนตัวปลานึ่งนั่นเองนะคะ ทั้งนี้การได้รับเลือกดังกล่าวยังมีสื่อหลักของจีนค่ะคุณผู้ชมอย่างสำนักข่าว China Media Group นำเสนอประเด็นนี้ด้วยนะคะ โดยระบุว่าเมนูของไทยอย่างต้มยำเป็นเมนูยอดนิยมของคนทั่วโลก และต้มยำก็นับว่าเป็นอาหารเอกลักษณ์ของไทยอีกด้วยนะคะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองค่ะ ก็รู้สึกยินดีค่ะที่ไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับในเวทีระหว่างประเทศอีกครั้งนะคะ พร้อมที่จะสนับสนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเดินหน้าประชาสัมพันธ์นะคะ วัฒนธรรมอาหารไทยอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยให้ความสำคัญนะคะกับมาตรฐาน วัตถุดิบ รสชาติ ราคา เพื่อที่จะคงความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคค่ะ รวมทั้งยังได้สนับสนุนต่อยอดให้อาหารไทยไปสู่เทรนด์อาหารอนาคตอีกด้วยนะคะผลักดันให้เกิดความร่วมมือต่างๆนะคะอย่างเป็นระบบกับผู้ประกอบการผลิตอาหาร และผู้ประกอบการธุรกิจนะคะที่เกี่ยวเนื่อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่เกิดขึ้นในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นี้ค่ะ